เขาเดือดร้อนอะไรผมถามหน่อยเถอะว่าลุงกับป้าเนี่ยเดือดร้อนอะไร เขาไม่มีฝาบ้านทุกวันนี้มีฝาบ้าน เขาไม่มีห้องน้ำห้องน้ำทุกวันนี้เขามีห้องน้ำ เขาไม่มีรถทุกวันนี้มีรถตู้คันละล้านกว่า เขาไม่มีที่อยู่ที่อาศัยหรือไม่ใช่นะ เขามีธุรกิจมีนี่ไม่ใช่เปิดธรรมดา เขาใช้คำว่าผมโดนใส่ร้าย เขาไม่ได้ใส่ร้าย ไปฟังให้ชัดเจนอย่าไปพลิกแพลงภาษาไทย เขาแค่สงสัยไทม์ไลน์ เขาไม่ได้สงสัย เขาไม่ได้สงสัยคุณเขาแค่สงสัยในไทม์ไลน์ แต่วันนี้ วันนี้มีหมายมาทั้งผัวทั้งเมียคุณต้องเคลียร์ เอาให้ความเนี่ยด้วยความเป็นจริงเนี่ยด้วยความสัตย์จริงเนี่ยคุณต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดก่อนสิ คุณต้องเคลียร์ตัวเองให้สะอาดก่อน ว่าสิ่งที่หมายออกมาทั้งลุงกับป้าเนี่ย ต้องเอาไปเคลียร์ ใช่ไหมล่ะต้องเอาไปเคลียร์แต่พฤติกรรมที่ท่านเห็นทุกวันนี้ มันเป็นยังไง เอฟ ซี ทุกท่านท่านลองคิดดูว่ามันเป็นยังไง